ฮัลโหลเช้านี้
ว่าไงจ๊ะ
วันเสาร์สีม่วง
โอ้โห
เห็นไหม
นี่ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้มันต้นไม้ในพุทธประวัตินะ
พุทธประวัติเลย
ต้นกุ่ม
ต้นกุ่มน้ำครับท่านผู้ชม
อ่า ให้สังเกตนะว่ากิ่งทำไมมันกิ่งมันนอนเอนอย่างเงี้ย
อืมเกียเอ็น
พระพุทธเจ้าเขาจะซักผ้าตากบนต้นเนี้ย
อืม
เอนมาเพื่อให้พระพุทธเจ้าตากผ้าไง ในพุทธประวัตินะ
อืม อืม
นี่วันนี้เราจะมาเก็บผักกุ่มไปดอง ดอกผักกุ่ม
จะทำโปรไบโอติกผักกุ่มครับท่านผู้ชม
จ้ะ เนี่ย
อืม เอายอดอ่อนมันเอาดอกมันใช่ไหม
ได้ทั้งยอดอ่อนทั้งดอกอ่อน
อืมเอาว่ากันไปครับ นี่เป็น วิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่ง ซึ่งโบราณก็จะเอามาดองอะเนาะ
จ้ะ
เป็นผักดอง มีผักกุ่มดอง ผักเสี้ยนดอง อะไรดองอีกอะ
เยอะแยะ
ผักหนามดองอะไรประมาณนี้ แล้วก็หลายๆอย่างที่ดองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มคุณภาพอาหาร สำหรับ ในการดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารทั้งหมดนะครับ เป็นการสร้างจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้นั่นเองครับท่านผู้ชม วันนี้คุณเหน่งก็ มาพร้อมกับดอกกุ่มครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ